วันนี้คึกคักมากนะคะในงานเททองหล่อกระบององค์ใหญ่ของหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่วัดบ้านไร่ที่สำคัญไฮไลท์วันนี้เรามีกล้องยักษ์นะคะจากแคนนอนเป็นระบบถ่ายรูปนะคะที่สามารถถ่ายแล้วก็ปริ้นแล้วก็สามารถสแกนดูรูปที่มือถือได้เลยค่ะ
หลวงพ่อคูณโฟโต้นะครับวัดบ้านไร่โฟโต้ครับสาวงามของเรานะครับวันนี้มาเป็นแบบนะครับ กับกล้องทองคำนะครับกล้องทองวัดบ้านไร่นะครับโอ้โหเป็นไงครับ ไม่ธรรมดาครับวันนี้วันวันบุญใหญ่ครับ โอ้มาร่วมบุญเนาะ
จะเอามาร่วมบุญ
สาธุสาธุ
ใช่ค่ะ
อันนี้ทวีมอเตอร์
อ๋อ
อันนี้ห้างทองน้ำหนึ่งเยาวราช
โอ้โห ครับครับ
มาจากไหนคะนี่
การยิ่งถ่ายยิ่งรวยรวยแล้วรวยอีกครับ
มองกล้องนิดนึงค่ะพี่
ยิ่งสวยยิ่งรวย
ยิ่งสวยยิ่งรวยนะครับกล้องนี้กล้องทอง
มาจากไหนคะเนี่ย
เนี่ยแหละค่ะในบ้านเราเนี่ยค่ะในตลาด
อ๋ออยู่ด่านเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อมาจากตลาดนั่นโอ้ครับ
ตลาดนี่แหละค่ะ
เป็นไงคะเห็นกล้อง
ว้าไหนโชว์หน่อยเลยครับป้าดูดูสาวสาว
อัน นี้ของ ของของสาวๆรุ่นนี้
สาวตะกี้นี้นะครับโอ้โห เขาบอกยิ่งถ่ายยิ่งรวย ยิ่งร่ำยิ่งรวย ไหนขอดูครับโอ้โหนี่ครับผลงานของกล้องทองนะครับ นี่ครับโอ้โห
เอ๊ยยังไงฮะ
นี่ครับอืมครับสแกนแล้วก็ขึ้นมาเลยครับ
สำคัญนะคะนี่คือภาพสวยๆข้อสำคัญคือถ่ายแล้วรวยถ่ายแล้วได้บุญถ่ายแล้วได้ทำบุญกับหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่วัดบ้านไร่นะคะ